สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ Magical of Love นะคะกับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ เขามีใจให้คุณจริงๆ หรือ คุณมโนไปเอง เออ ประมาณนั้นแหละนะคะ มาดูกันว่าเขาชอบคุณจริงๆ หรือเปล่าเนาะหรือว่าคุณคิดไปเองว่าเขาชอบคุณจริง ๆ แล้วเขาอาจจะแค่แบบรู้สึกดีกับคุณหรือ บางคนอาจจะเป็นมิตรหรือ ลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งเริ่มต้นนะคะเออไม่แน่ใจว่าเขาชอบเราหรือเปล่านั่นแหละเนาะ มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิมตั้งจิตอธิษฐาน แล้วนึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมาหนึ่งกองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะเพราะมันเป็นไพ่สูงมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวมรับไปแต่สิ่งดีๆ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลยลัคนาราศีไม่ตรงแต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่หนึ่งนะคะกับหัวข้อเขามีใจให้คุณจริงๆหรือคุณมโนไปเอง นะคะ <laughs> เนาะเออไม่ค่อยมั่นใจนะคะมาถามดูสักหน่อยนะ พลังงานของคุณวันนี้นะคะ เจ็ดไม้สี่ถ้วยแล้วก็อัศวินถือดาบพลังงานของคุณนะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมคนเกิดวันที่สี่วันที่เจ็ดได้นะคะพลังงานของคุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะไม่รู้จะไปไหนสักที่หนึ่งเนาะช่วงนี้งานก็จะเหนื่อยหน่อยนะอะไรอะไรก็ไม่ไล่หลังใจนะในชีวิตนะอะไรอะไรมันก็ดูนิ่งไปหมดกระวนกระวายใจนะอยู่ไม่นิ่งเลย ความรู้สึกของคุณนะก็ไม่ค่อยจะมั่นคงช่วงนี้มันมันสับสนวุ่นวายมันดูกระวนกระวายใจเป็นพิเศษนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเพราะแบบอะไรอะไรมันก็ไม่ไล่หลังใจไหมคุณเลยหงุดหงิด ช่วงนี้ก็ใจใจร้อนเป็นพิเศษก็ระวังด้วยละกันนะคะขับรถขับราก็ระวังเรื่องใบสั่งด้วยละกันเนาะบางทีมันก็ส่งไปถึงบ้านเลยนะ <laughs> เออสเปคสูงเนาะช่วงนี้นะคะอะไรอะไรมันก็ไม่ได้อย่างที่คุณตั้งตั้งไว้สักอย่างเลยเออประมาณนั้นแหละนะคะเหนื่อยก็เหนื่อยนะอะไรก็ไม่ไล่หลังใจ <laughs> สุขภาพไม่ค่อยมีอะไรถ้าเป็นก็เป็นนิดๆหน่อยๆนะมีแค่อารมณ์ของคุณแค่นั้นเองช่วงนี้อารมณ์มันไม่ดีเหมือนหน้าตาเนาะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าเขามีใจให้คุณจริงๆหรือคุณมโนไปเองนะมาดูเขาก่อนวันนี้ห้าใบนะคะ ฮาร์เฟน เด็กถือเหรียญ The Magician The Fool The Empress เขาเป็นยังไงบ้างวันนี้วันนี้ดีค่ะ กินดีอยู่ดีชีวิตดีดีนะชิลอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำนะคะเออไม่เคยเกรงใจใคร เขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนที่แบบอยู่ความสุขเนาะคนคนนี้นะคะช่วงนี้วันนี้ก็อยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ชอบความวุ่นวายนะมันปวดหัวนะคะเออนิสัยเหมือนเด็กเลยเนาะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กหรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะคนคนนี้เป็นคนจิตใจดีเนาะเป็นคนรู้ผิดชอบชั่วดีนะคนนี้เป็นคนแบบปล่อยวางเป็นนะคะเป็นคนไม่ยึดติดนะเราบอกคุณไว้ก่อนเขาอยู่กับความสุขนะคนคนนี้วันนี้ดีค่ะวันนี้ก็มีความสุขดีนะคะกินดีอยู่ดี ชีวิตไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยสุขภาพก็ดีนะคะงานเงินดีหมดคนนี้วันนี้ดีค่ะ วันนี้มีความสุขมากเลยไม่มีอะไรให้ต้องกังวลสักอย่างเดียว <laughs> มาดูกันเขามีใจให้คุณจริงๆหรือคุณมโนไปเอง มาดูกันนะคะ The Moon Strength หก ไม้ Justice อ๋อ Hangman พลังงานนะเขาชอบคุณจริงๆนะคะคือเขาแบบมีใจให้คุณจริงๆหรือมโนไปเองนะขอโทษจริงๆถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณออกไปได้เลยนะ ถ้าคุณรักกันดีอยู่คุยกันมุ้งมิ้งดีอยู่นะคะเออไม่ได้แบบ ดูกักความสัมพันธ์น่ะเออนะคะออกไปได้ออกไปได้เลยไม่ใช่ของคุณเนาะกองนี้แต่ถ้าคุณรู้สึกแปลกๆรู้สึกแบบ รู้สึกว่ามันมันมันแปลกๆอ่ะมันดูไม่เหมือนคนแบบรักกันไม่เหมือนคนที่แบบจีบกันแบบพิศวาสนะมาฟังได้เลยเนาะ เอ่อกองนี้นะคะคุณคิดไปเอง คุณคิดไปเองค่ะความสัมพันธ์ไม่มีอะไรเลย เออความสัมพันธ์ไม่มีอะไรชัดเจนและอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยเดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่งเขาแค่รักษาน้ำใจคุณเองเต็มที่คือรักษาน้ำใจคุณแค่นั้นเอง ต่อให้คุณจีบเขาไปนานแค่ไหนก็แล้วแต่คนคนนี้ถ้าไม่รักก็คือไม่รัก เราบอกไว้เลยคนคนนี้เป็นคนที่ถ้าไม่รักก็คือไม่รักต่อให้นานแค่ไหนก็แล้วแต่ต่อให้คุณดีแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่คุณซื้อความรักไม่จากเขาไม่ได้เลย เขาเป็นคนชัดเจนด้วยนะรักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รัก ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเขาไม่โสดหรือคุณไม่โสด เขาไม่มีทางหรอกค่ะ เออที่จะมีใจให้ เต็มที่ก็แค่รักษาน้ำใจอย่างนี้ดีกว่านะคะรักษาน้ำใจอาจจะเพราะเรื่องงานอาจจะเพราะเรื่องแบบเป็นญาติกันเป็นเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ก็แค่นี้เอง แต่ไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ไม่มีการที่จะแบบ ไปทำอะไรที่มันแบบ พัฒนาไปทำอะไรที่มันผิดๆอ่ะเขาก็ไม่ทำคนคนนี้เราบอกไว้เลยนะเพราะว่าเขาอยู่กับความสุขอะไรที่มันดูวุ่นวายนะเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงคนคนนี้นะเขาไม่ชอบความวุ่นวายมันปวดหัว เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่คุณไม่ดี นะถ้าเขาก็โสดคุณก็โสดแต่เขาแบบไม่มักคุณนะไม่ใช่คุณไม่ดีแต่ความดีของคุณมันไม่ถูกใจเขาแค่นั้นเอง หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นจากความรู้สึกดีแต่พอคุยคุยกันไปแล้วมันไม่คลิก เออพอไม่คลิกเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ให้ความหวังแล้ว ก็คือไม่อยากให้ความหวังเพราะว่ามันจะเป็นการทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง เออประมาณนั้นแหละนะคะไม่ไม่ได้มีใจให้ค่ะ กองเนี้ยนะคะเต็มที่คือแค่รักษาน้ำใจทุกวันนี้ที่ยังคุยอยู่ ก็คุณสังเกตดูสิมันไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่รักคุณ คุณยังไม่ใช่คนที่ใจเขาตามหา เพราะฉะนั้นนะคะ เก็บชีวิตที่มีคุณค่าของคุณและใจนะคะที่มันดีๆของคุณไว้ให้กับคนที่เขาก็มักเราเราก็มักเขา <laughs> ดีกว่านะคนที่พร้อมจะให้คุณเต็มร้อยนะขอให้คุณเจอในเร็วๆนี้นะคะเพราะว่าคนคนนี้เขายังไม่ถูกใจคุณแค่นั้นเอง เออนะเก็บความดีของเราไว้ให้กับคนที่ใช่ดีกว่าเนาะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สองนะคะกับหัวข้อเขามีใจให้คุณจริงๆหรือคุณมโนไปเอง มามาดูกันนะคะมาดูพลังงานคุณก่อนวันนี้สามใบนะคะ อัศวินถือไม้ Hermit แล้วก็สิบดาบนะพลังงานของคุณนะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนเกิดราศีกันแล้วก็คนเกิดธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อ่ะคนเกิดวันที่เก้าวันที่สิบวันที่หนึ่งได้พลังงานของคุณนะคะมีเกณฑ์เดินทางนะไม่รู้จะไปไหนสักที่หนึ่งอาจจะเพราะเรื่องงานก็ได้หรือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้ไปงานขาวดำก็ได้นะกองนี้เนาะ เออช่วงนี้นะคะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับตัวเองด้วยเนาะช่วงนี้นะคะ เออช่วงนี้รู้สึกโลกส่วนตัวสูงเป็นพิเศษนะคะระวังจะถูกทรยศหักหลังจากคนที่ไว้ใจด้วยนะถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็คือลักษณะการเจ็บป่วยไม่สบายนะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองก็คือผู้ใหญ่ที่บ้าน ประมาณนั้นแหละนะคะก็ระวังไว้นิดนึงนะ กองนี้ก็ทำบุญได้ก็จะดีมากเลยนะโดยเฉพาะบริจาคโลหิตบริจาคเลือด จากร้ายมันจะกลายเป็นดีนะจากหนักมันจะกลายเป็นเบาไพ่บอกแบบนี้ถ้าทำได้ก็ดีนะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็บริจาคโลงศพหรือไอ้ทำทานตามศาสนาของคุณเลยเนาะ มาดูกันเขามีใจให้คุณจริงๆหรือคุณมโนไปเอง มาดูก่อนวันนี้ห้าใบเป็นยังไงบ้าง อัศวินถือไม้ แฮงแมน เก้าดาบ สองดาบ เด็กถือถ้วย วันนี้เหรอ วันนี้เดินทางเหมือนคุณเลย ไม่รู้ไปไหนนะคะ นี่เดินทางนะไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละนะคะ เครียดปวดหัว สุขภาพไม่ค่อยดีหรอ อารมณ์ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ อารมณ์ขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนง่ายนะเขามีทางสองทางให้เลือกตอนนี้การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียว ได้อย่างหนึ่งก็จะต้องเสียอย่างหนึ่งไป คนคนนี้ช่วงนี้เขารู้ว่าเขาจะต้องตัดสินใจ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่รู้อนาคตจะต้องตัดสินใจ ช่วงนี้นะคะ วันนี้เนาะ วันนี้รู้สึกเครียด รู้สึกกังวล รู้สึกระแวงเป็นพิเศษ รู้สึกอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตา เออ รู้สึกปวดหัว บางคนปวดหัวเป็นไมเกรนก็ได้นะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับความดันก็ได้ ลักษณะประมาณนั้นนะ บางคนก็ป่วยก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่เรื่องอารมณ์ของเขา เนาะ เออ วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนเนี้ย อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะ อย่าเพิ่งไปหาเรื่องกันเนาะ เออ อารมณ์เขาไม่ดีค่ะ ข้อดีของเขาเหรอ เท่าที่เราเห็นนะ เขาเขาเป็นคนคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นนะ ข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน เป็นคนที่เข้ากับ เขาเรียกว่าเข้าหาผู้ใหญ่เก่ง พูดจา พูดจาดีนะคะ รู้ รู้จัก รู้จักพูดอ่ะ เขามีแบบวาจาเป็นเสน่ห์ ประมาณนั้นแหละ เนาะ เออ ดูเครียดนะ คนเนี้ย ดูเครียด ดูกังวล ดูอารมณ์ไม่ค่อยดี มาดูกัน เขามีใจให้คุณจริงๆ หรือคุณมโนไปเอง เขามีใจให้คุณจริงๆหรือเปล่านะ High Priestess หนึ่งดาบ เจ็ดไม้ หนึ่งถ้วย แล้วก็ห้าไม้ เขามีใจให้คุณจริงๆหรือเปล่า มีค่ะ คนนี้มีใจให้คุณ เขาชอบคุณนะคะ เออ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บ เออ เหมือนรักแรกพบเลย แต่ มีไฟใดไฟหนึ่งไม่โสดแน่นอน ของนี้นะคะ เขาอาจจะมีตัวหลักอยู่แล้ว หรือตัวคุณเองที่ไม่โสด นึกออกไหม เออ ประมาณนั้นแหละ มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่โสด มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มัน มันยังคลุมเครือ มันยังชัดเจนไม่ได้ มันยังทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ความรู้สึกที่มันยังแบ่งรับแบ่งสู้ นึกออกไหม แต่ว่าชอบ เขามีใจให้คุณจริงๆค่ะ แต่ว่ามันยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์นี้ ได้คนนึงก็ต้องเสียคนนึงไป ไพ่มันขึ้นแบบนั้นนะคะ มีใจแน่นอนค่ะ แต่ แต่ก็ยังไม่ได้ลงมือที่จะทำอะไร งานก็เยอะด้วยแล้วมั้งช่วงนี้เขาอะไม่ค่อยมีเวลาด้วยให้กับความรักเนาะ แต่ก็ยังดีนะที่ยังมีแบบ เอ่อ ที่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นจากความพิศวาสความถูกใจนะคะ คุณก็ไปดูก่อนละกันเนาะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดหรือเปล่า ถ้าไม่โสดก็คือมันก็ได้แค่ลักษณะแบบแอบกิ๊กกันอยู่แบบเนี้ย มันก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเป็นเขาไม่โสดเขายังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าเขาจะเลือกใคร รักพี่เสียดายน้องแสดงว่าตีคู่คู่กันมาเลยคู่ขี้เลยสูสีกันเลยถ้าสมมติระหว่างคุณกับเขานะกับอีกคนหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะคะเออ แต่ที่แน่ๆนะคะมีใจให้ค่ะเออกองนี้นะคะดูไปก่อนไม่ต้องรีบนะถ้ารีบแล้วจะเสีย เพราะอะไรเพราะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดค่ะคุณต้องแบบดูไปก่อนนะคะเออก็คบกันเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้เนาะเออกองนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สามกับหัวข้อเขามีใจให้คุณจริงๆหรือคุณมโนไปเองเออคิดไปเองนั่นแหละ <laughs> มาเช็คดูก่อนนะคะก่อนที่จะเทใจไปหาเขาเออนะมาดูพลังงานคุณก่อนวันนี้สามใบ The Magician นะคะ Queen ถือไม้แล้วก็สิบไม้พลังงานของคุณมีคนเกิดวันพุธนะคะแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนเกิดวันที่หนึ่งวันที่สิบได้พลังงานของคุณสิ่งเก่าๆจะหวนกลับคืนมา คนเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะกิ๊กเก่าแฟนเก่าอดีตนะ อดีตสามีอดีตภรรยาเก่าหรืออะไรเก่าๆทั้งนั้นจะหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งอะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนคุณก็จะได้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นความลับของคุณก็จะถูกเปิดเผยเช่นเดียวกันถ้าคุณมีความลับอะไรแต่ถ้าไม่มีก็แค่จะได้รู้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไพ่เวรกรรมขึ้นนะคะอะไรที่คุณเคยกระทำดีไว้มันก็จะมาตอบแทนให้ชีวิตคุณยิ่งใหญ่ไฟกระพริบ แต่ถ้าอะไรก็ตามที่คุณทำไม่ดีไว้มันก็จะกลับมาสนองคุณเช่นเดียวกันเออเนาะก็เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ไว้ให้ดีนะคะอะไรที่หวังมักจะไม่ได้อะไรที่ไม่หวังมักจะได้ ไพ่บอกให้คุณปลง <laughs> เออ นะช่วงนี้งานเยอะเหรอนะกองนี้ช่วงนี้อาจจะแบกรับอะไรหลายๆอย่างก็ได้นะ เหนื่อยนะคะเหนื่อยกับเรื่องงานเหนื่อยกับเรื่องคนนะทำงานกับคนหมู่มากหรือช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นวุ่นวายกับคนเยอะแยะไปหมดนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่างานมันเยอะนะคะหรือไม่อย่างนั้นบางคนก็อาจจะเหนื่อยกับการที่แบบเป็นเสาหลักของบ้านมันวุ่นวายนะเรื่องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องคนในบ้านเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้มันเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักก็ได้นะคะมีทางสองทางให้เลือกเนาะช่วงนี้ก็จะอารมณ์แปรปรวนง่ายหน่อยบางคนก็อาจจะแบบเพราะมันเหนื่อยมากก็ได้นะคะอะไรที่มันเป็นไปได้มันจะเป็นไปได้ด้วยนะมีจะมีอะไรฟุกๆเฮงๆเกิดขึ้นกับในความสัมพันธ์ของคุณคุณไม่ต้องห่วงนะสุขภาพคุณไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ถ้าเป็นเดี๋ยวมันก็หายดีนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องอารมณ์ของคุณบ้างเนาะเออที่ว่ามันอารมณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันอาจจะเหนื่อยมากก็ได้ลักษณะประมาณนั้นนะคะชีวิตดีอยู่ค่ะมีเสน่ห์เออช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะใครเห็นใครก็ชอบเนาะ <laughs> เอออยากพูดอะไรก็พูดนะช่วงนี้ใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่สนใจด้วยนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะ มาดูกันนะคะเขามีใจให้คุณจริงๆหรือคุณมโนไปเองมาดูเขาก่อนวันนี้ห้าใบ เนาะวันนี้ห้าใบเป็นยังไงบ้าง อัศวินถือเหรียญ เจ็ดถ้วย Temperance The Devil The Fool <laughs> คนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ถ้าโสดก็คือโสดไม่สนิทนะ คนเนี้ย บอกไว้ก่อนไม่ได้โสดแบบไม่มีใครนะ โสดไม่สนิทก็คืออาจจะแบบยังไม่ได้ชัดเจนกับใครก็ได้ถ้าโสดนะ เพราะเราดูแล้วเขาก็ยังมีอิสระในการเลือกอยู่ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเขามีทางสองทางให้เลือกกำลังตัดสินใจอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ยังไม่ได้คิดที่จะชัดเจนกับใครก็ได้นะ ลักษณะแบบขอดูไปก่อน ยังอยากใช้ชีวิตยังอยากเป็นตัวของตัวเองอยู่ ยังไม่อยากยึดติดกับใครก็ได้ลักษณะประมาณนั้นนะคะ ก็ขอดูไปก่อน ก็แสดงว่าอาจจะยังไม่เจอหรืออะไรใครที่แบบถูกใจจริงๆก็ได้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะดูแล้วก็ยังหลั่นล้าดีอยู่นะ คนคนนี้ก็ยังดีอยู่นะ น่าจะเดินทางไหมเหมือนเขาจะไปไหนสักที่หนึ่งอะเออ ประมาณนั้นแหละนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยดีช่วงเนี้ยเหมือนกันนะไอคนเนี้ย เพราะเขาต้องตัดสินใจเนาะ เออ ดูหงุดหงิดง่ายไหม หงุดหงิดขี้รำคาญเป็นพิเศษช่วงเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไร ไวทองเหรอ <laughs> จะพูดยังไง มาดูกันนะคะ เขามีใจให้คุณจริงๆ หรือคุณมโนไปเอง ห้าใบ ควีนถือ ถือดาบ The Wheel อัศวินถือถ้วย The Magician สิบดาบ กองนี้เหรอ กองนี้อ่ะ เขาชอบคุณจริงๆค่ะ คุณไม่ได้มโนไปเอง เออ คุณ คุณไม่ได้มโนไปเองนะ เขาก็ไม่คิดนะว่าเขาจะชอบคุณอ่ะ เพราะคุณดูแรง เออ คุณดูแรง ดูตรง ดูแรง ดูแบบโหดๆไปสักหน่อยนึงนะ แต่ก็ไม่คิดนะว่าจะมาชอบคุณเนาะ เขาชอบจริงๆ เขารู้สึกผูกพัน รู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะ เป็นเหมือนแบบ เขารู้สึกแบบ รู้สึกถูกชะตากับคุณตั้งแต่แรกละ เขาตัดคุณไม่ได้นะ เขาพยายามตัดคุณแล้วนะ เขาเป็นคนไม่ยึดติดนะ ปกติอะ แต่เขาตัดคุณไม่ได้นะ พยายามแล้วค่ะ ตัดไม่รู้กี่ร้อยรอบพันรอบก็ตัดไม่ได้ สุดท้ายก็ กลับมาคือเก่า เออ ไปไหนไม่ได้หรอกนะ ถ้าคุณไปถามหาคนเก่าๆเดี๋ยวก็กลับมา อืม ไม่ว่าจะเนิ่นนานไปแค่สุดท้ายก็จะต้องกลับมาอยู่ดี ประมาณนั้นแหละนะคะ เขาชอบคุณนะคะ เออ ชอบมากนะ ไม่ได้ชอบธรรมดานะ มันเป็นอะไรที่แบบมันตัดไม่ได้อะถ้าไม่ชอบมากจะเรียกว่าอะไรเนาะไม่ได้มโนไปเองเขาชอบคุณจริงๆเออแต่เขาขอดูก่อนกองเนี้ยเขาไม่ได้รีบขนาดนั้นนะคะเขาอาจจะขอดูก่อนก็ได้ว่าต่อให้ชอบสักแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าดูแล้วมันเข้ากันไม่ได้นะคะมันไปด้วยกันไม่ได้น่ะเออมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบมันยังต้องจูนกันอีกเขามองนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณอาจจะมาทีหลังก็ได้ อาจจะมาทีหลังกับอีกคนหนึ่งที่เขามีอยู่ ถึงแม้เขาจะยังไม่ชัดเจนน่ะแต่ก็เหมือนเขาก็แบบ คุยกันคบกันนะเออไปแล้วก็ได้แต่ยังไม่แค่ยังไม่ชัดเจนยังไม่เปิดเผยยังไม่ให้สถานะก็ได้นะแต่คุณอาจจะมาทีหลังก็ได้ ถ้าคุณมาทีหลังนี่มาแรงแซงทางโค้งเลยนะ <laughs> จะพูดยังไงเนาะก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยถ้าหากว่าคุณมาทีหลังนะคะคุณก็อยู่ของคุณแล้วคุณก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักด้วยช่วงนี้ก็ปล่อยเขาไปตัดสินใจนะคะปล่อยให้เขาไปชัดเจนกับตัวเองก่อนก็ได้เนาะเราก็ไปโฟกัสเรื่องครอบครัวของเรานะเราก็ไปโฟกัสเรื่องงานเพราะช่วงนี้อ่ะแค่งานอย่างเดียวก็จะตายอยู่แล้วจะมีเวลาให้กับอย่างอื่นหรอเออเนาะอันนั้นมันเป็นปัญหาของเขานะคะถ้าเขาแบบ ยังไม่แน่ใจหรือเขายังไม่ได้ไปจัดการตัวของเขาเองอันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเรื่องของคุณคุณก็อยู่แบบหล่อสวยเออหล่อสวยรวยเหมือนเดิมนะ ไปก่อนเออโสดหล่อสวยรวยเหมือนเดิมไปก่อนนะกับเขาให้เขาไปจัดการตัวเขาเองเนาะอันนั้นมันเป็นเรื่องของชีวิตเขาเนาะเออถ้าเขาแบบมาชัดเจนนะคุณก็ชอบคุณก็มักเขานะเขาก็มักคุณเออค่อยว่ากันอีกทีเนาะแต่กองนี้นะคะเขาชอบคุณมากเลย เออตัดไม่ได้ นะเอ็นดูเนาะ <laughs> นั่นแหละตัดไม่ได้ค่ะพยายามแล้วเออมันทำไม่ได้นะคะ กองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ